ส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานระบบ NU e-Document เบื้องต้นนะคะสำหรับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านธุรการนะคะว่ามีกระบวนการอย่างไรนะคะ ข้อมูลพื้นฐานต้องเซตอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามา ทราบถึงกระบวนการกัน เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเปิดเบราว์เซอร์นะคะที่จะใช้ก็จะมี Microsoft Edge หรือว่า Internet Explorer นะคะ ตอนนี้ทราบว่ามี Microsoft Edge เวอร์ชันใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ใช้เวอร์ชันใหม่นะคะ ถ้า Microsoft Edge ให้ใช้ตัวเป็นตัว เวอร์ชันแรกนะคะ เวอร์ชันเดิมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ยอาจจะยังติดตั้งโปรแกรมไม่ได้นะคะ ถนัดใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ จะมี 2 ตัวให้เลือกก็คือ Internet Explorer นะคะ หรือว่า Microsoft Edge เวอร์ชันแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็น Microsoft Edge นะคะ ถ้าหาไม่เจอว่า ในเครื่องของเราอยู่ตรงไหนนะคะ สามารถ ค้นหา ได้นะคะ ตรง taskbar ด้านล่างก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่า EDGE นะคะ ก็จะเจอ Microsoft Edge นะคะแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดเลย นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกท่านนะคะพิมพ์ในช่องอยู่ใส่ URL นะคะ www ไม่ต้องใส่นะคะ พิมพ์คำว่า edoc.nu.ac.th นะคะ แล้วเคาะ enter เลย นะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ ในส่วนของ ระบบสำหรับเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ น้ำจะแนะนำให้ใช้เป็น Windows Application เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Web Application หรือ Mobile App เนี่ยนะคะ อาจจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่มีจะฟังก์ชันบางฟังก์ชันอาจจะ support ได้ไม่ดีเท่าตัว Windows Application นะคะ จึงแนะนำว่าให้ใช้เป็น Windows Application จะดีกว่านะคะ ก็คลิกปุ่ม Open Windows Application เลยค่ะ นะคะ ถ้าเป็นInternet Explorer นะคะ โปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะคะ ถ้าไม่เคยใช้งานนะคะ มันก็จะมีให้ถามว่า ติดตั้งโปรแกรมหรือเปล่านะคะ ส่วน Microsoft Edge นะคะ ตัวระบบอันนี้ก็จะถามก่อนนะคะว่าต้องการเปิด โปรแกรมนี้ไหมนะคะ ก็คลิก Open เลย นะคะ ระบบก็จะทำการติดตั้งนะคะ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องนะคะ โอเค เมื่อโปรแกรมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่กระบวนการให้ใส่ username นะคะกับ password นะคะ ตรงนี้นะคะก็ ให้ทุกท่านนะคะใส่ username นะคะที่เป็น account ของมหาวิทยาลัยนะคะที่เหมือนที่เข้าอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ password ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องใส่ nu backslash นะคะหรือ @nu.ac.th ไม่ต้องใส่นะคะขอแค่ใส่ username nu อย่างเดียวชื่อ account อย่างเดียวนะคะแล้วก็ตามด้วย password ที่เข้าอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยเลยค่ะ นะคะแล้วจากนั้นก็คลิกตกลง อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการของ การใช้งานนะคะWindows Application นะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ในส่วนของ หน้าแรกของตัวเข้าระบบนะคะถ้ามีเอกสารเข้ามาใหม่นะคะมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ โอเค งั้นก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ในกระบวนการรับเอกสารนะคะเดี๋ยวเรามา ทราบกันก่อนว่า มีเมนูอะไรบ้างที่เราต้องใช้งานนะคะ อันดับแรกเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เมนูไฟล์นะคะเมนูไฟล์ที่หลักๆคือ เราจะใช้งานนะคะเราสามารถใช้เมนูไฟล์แล้วก็สามารถคลิกเลือกออกจากระบบได้นะคะ เมนูมุมมองค่ะอันนี้ถ้าเราเปิดมาแล้วนะคะ ตัวฟอนต์ค่อนข้างจะเล็กเราสามารถปรับขนาดตัวอักษรได้นะคะให้ รองรับกับสายตาของเรานะคะอันนี้ขอปรับเป็นใหญ่ละกันนะคะเพื่อสะดวกต่อการทำงาน ต่อมาค่ะเมนูเครื่องมือนะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไปช่วงคุณสมบัติของระบบนะคะ เราสามารถเซตค่าได้นะคะในเรื่องของ การแจ้งเตือนผ่านอีเมลนะคะก็ไปที่เมนูเครื่องมือนะคะ แล้วก็เลือก ตัวเลือกนะคะ แล้วก็เลือกการแจ้งเตือนค่ะ นะคะ มันจะมีอยู่ตรงด้านล่างนะคะก็สามารถใส่ อีเมลที่เราต้องการให้ไปแจ้งเตือนนะคะ1อีเมลนะคะเท่านั้น แล้วก็ตกลงนะคะตกลง ส่วนต่อมานะคะที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเมนูเครื่องมือเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนของตัวกระบวนการของ ผู้ปฏิบัติงานด้านธุรการเนี่ย ฟังก์ชันการทำงานก็คือเราสามารถเซตค่าในเรื่องของเลขรับและส่งเอกสารแล้วก็มีเรื่องการออกเลขนะคะจะอยู่ใน เมนูในเครื่องมือนะคะเดี๋ยวกระบวนการเดี๋ยวเราจะแจ้งว่ามีการทำงานอย่างไรนะคะ เมนูรายงานนะคะท่านสามารถใช้ รายงานนะคะ แจ้งได้นะคะว่าเราสามารถอยากรู้ว่ารายงานรับเข้าทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้หรือว่า มีรายงานสรุปต่างๆนะคะท่านสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะก็เพื่ออำนวยความสะดวกกับ ตัวธุรการนะคะเจ้าหน้าที่ธุรการของแต่ละคณะแต่ละ หน่วยงานนะคะสามารถทำรายงานสรุปตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน นะคะ พอเราทราบถึงกระบวนการในเรื่องของเมนูทางด้านตัวระบบ Windows Application แล้วนะคะ จะมีปุ่ม Print นะคะหรือว่าปุ่มพิมพ์นะคะสำหรับ ถ้าต้องการพิมพ์ในหน้าเอกสารเช่น พิมพ์ข้อความแนบท้ายสไลด์สั่งการนะคะสามารถคลิกเปิดหน้าต่างใหม่ได้แล้วก็กดปุ่ม Print มันก็ในตัวระบบสามารถ ซิงก์กับตัวเครื่องปริ้นได้เลยนะคะแล้วก็สามารถปริ้นมาแนบตัวเอกสารได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ ตัวฟังก์ชันต่อมาค่ะ หลักๆก็คือว่าในแถบโฟลเดอร์ที่เราใช้งานนะคะก็จะมีชื่อของตัวเองนะคะ ในส่วนของโฟลเดอร์ชื่อของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะว่าไว้สำหรับเก็บเอกสารที่ส่งเอกสารมาหาเรานะคะหรือที่เทียบกันง่ายๆก็คือเป็น mailbox ของตัวเองนะคะถ้ามีเอกสาร ทางผู้บริหารหรือหัวหน้างานเขาส่งมาหาเรานะคะเขาก็จะส่งเป็นชื่อเรามานะคะชื่อเราก็เนี่ยหลักๆก็จะใช้งานเป็นลักษณะ mailbox ของตัวเองนะคะแต่ว่าในส่วนของกระบวนการไม่ว่าจะเป็นรับเอกสารหรือออกเลขเนี่ยเราจะใช้โฟลเดอร์ของหน่วยงานนะคะที่ท่านสังกัดนะคะก็จะมีนะคะหลักๆก็จะมีโฟลเดอร์ inbox นะคะ send box document box นะคะ inbox คืออะไรนะคะ inbox ก็เป็นโฟลเดอร์ที่เป็นเอกสาร รับเข้าของ กองหรือคณะนะคะ จะใช้งานหลักๆก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการที่ เขาส่งเอกสารมาหาเรานะคะออกเลขได้นะคะแล้วก็ มีการสามารถส่งต่อไปหา ผู้ บริหารนะคะหรือว่าบุคลากรที่เราต้องการส่งเวียนแจ้งนะคะก็จะใช้ ตรงทะเบียนคุมรับเนี่ยสามารถส่งได้เลยนะคะ ส่วน Send Box นะคะถ้ามีกระบวนการส่งนะคะถ้าใน Send Box เนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้งานหลักๆก็คือเช่นคำสั่ง ถอนเอกสารนะคะสมมุติว่าเราส่งเอกสารไปยังผู้รับแล้วเกิดผิดพลาดขึ้นมานะคะเราสามารถ ใช้โฟลเดอร์ Send Box ในการถอนเอกสารได้นะคะ ส่วน Document Box นะคะก็จะเป็น Document Box เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์สำหรับเอกสาร ที่คลิกคำสั่งสร้างเอกสารทั้งหมดนะคะนี่สร้างเอกสารทั้งหมดตรงนี้นะคะ กระบวนการทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราคลิกปุ่มคำว่าสร้างเอกสารพวกนี้นะคะ มันจะถูกจัดเก็บอยู่ใน Document Box หรือแม้กระทั่งการออกเลขนะคะ แล้วมีการผูกเอกสาร เมื่อมีการผูกเอกสารปุ๊บเนี่ย ตัวไฟล์เอกสารหรือว่าตัวเอกสารเนี่ยจะอยู่จัดเก็บอยู่ใน Document Box ทันทีนะคะ อันนี้ก็ จะอยู่เวลาค้นหาเอกสารก็สามารถค้นหาใน Document Box ได้ ต่อมาค่ะ ปุ่ม Refresh ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำกระบวนการใดก็ตามนะคะ แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเอกสารเราลงรับไปแล้วหรือว่า ถอนเอกสารไปแล้วทำไมยังอยู่หน้าเดิมนะคะ ปุ่มนี้ก็สามารถคลิกปุ่มนี้ได้นะคะ เพื่อให้ทำการอัปเดตหน้ารายการเอกสารนะคะ หรือว่าหน้าแรกนะคะ ก็สามารถคลิกปุ่ม refresh ตรงนี้ได้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้สำคัญพอสมควรเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ กระบวนการค้นหานะคะ ช่องแว่นขยายหรือช่องค้นหานะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับที่เราต้องการค้นหาโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ หรือว่า เอกสารนะคะที่ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถพิมพ์ keyword นะคะ อาจจะเป็นชื่อเรื่องก็ได้ หรือชื่อหน่วยงานที่เขาส่งมาก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นก็เคาะ enter นะคะ ก็จะเจอเอกสาร ที่ท่านต้องการค้นหาทันที ถ้าไม่เจออย่างไรนะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปช่วยในการค้นหาเอกสารให้ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับ การใช้งานนะคะ การทำงานของตัว ระบบ นะคะสำหรับผู้ปฏิบัติงานด้านธุรการนะคะ